ระวังสามคำพูดติดปากที่จะทำให้คุณไม่รวยสักที ประโยคแรกนะคะอุ้ยเงินทองหายากอ่าบางคนนะคะ กว่าจะหามาได้มันเหนื่อยนะเว้ย เงินทองมันไม่ได้ออกมาจากต้นไม้นะเว้ยคำพูดเหล่านี้มันเป็นการบอกจิตตัวเองเลยค่ะว่าเราจะเป็นคนที่ไม่สามารถให้เงินไหลมาเทมาในชีวิตเราได้เราดักทางตัวเองเรียบร้อยแล้ว บางคนบอกก็มันหายากจริงๆอ่ะครูเงาะ คุณลองเปลี่ยนคำพูดดูสิถ้าวันนี้คุณยังบอกว่ามันจริงอ่ะมันก็จะจริงแบบนั้นวันยังค่ำครูเงาะเคยอยู่ในสภาพที่เคยเชื่อแบบนั้นเหมือนกันแต่วันนี้ครูเงาะเชื่อใหม่ว่าเฮ้ยเงินทองมันหาได้เรามีความสามารถในการหามันก็หาได้ค่ะ มันขึ้นอยู่กับจิตเราข้อสองนะคะ อุ้ยฉันไม่มีปัญญาซื้อหรอก หลายครั้งค่ะที่มันมีของที่มันแพงเกินเอื้อมเราในวันนี้แต่ไม่ได้แปลว่าในชาตินี้เราจะไม่มีปัญญาในการซื้อมันแต่ถ้าเราดักทางว่าเราไม่มีปัญญาก็การันตีเลยค่ะว่าชาตินี้ก็จะไม่มีวันได้วันนี้ถ้ายังไม่ได้ตั้งคำถามกับตัวเองดีกว่าไหมว่าเฮ้ยทำยังไงเราถึงจะได้ต้องใช้เวลาเท่าไหร่และทำอย่างไรเพิ่มเติมเราถึงจะได้มันอันนี้สิคะถึงจะ work และข้อสุดท้าย จะประคุณขอให้ข้าพเจ้าถูกรางวัลที่หนึ่งสักทีเถิด เมื่อไหร่จะกูจะถูกหวยสักทีเมื่อไหร่กูจะมีโชคกับเขาบ้าง ใครที่พูดคำนี้ก็การันตีเหมือนกันต่อให้ถูกหวยคุณก็จะใช้หมดไปเหลือเท่าเดิมเพราะจิตของคุณกำลังบอกตัวเองว่าคนอย่างฉันจะรวยได้ก็ต้องเป็นเรื่องโชคเท่านั้นคุณกำลังบอกเลยว่าฉันไม่สามารถหาเงินล้านหรือสิบล้านด้วยตัวของตัวเองได้และนั่นนะคะความเชื่อเหล่านั้นจะทำให้ชีวิตของเรากลายเป็นความจริงตามสิ่งที่เราเชื่อฉะนั้นวันนี้ค่ะการเล่นหวยคุณไม่ได้ว่านะถ้าเล่นเอาพอตื่นเต้นแต่อย่าให้มันเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวที่เป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงเพราะนั่นมันจะทำให้ชีวิตของเราไม่สามารถรวยและลืมตาอ้าปากได้จริงๆค่ะฉะนั้นคุณรู้ไว้เลยนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดมันออกมาจากจิตใต้สำนึกและจิตใต้สำนึกของเราจะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ในชีวิตของเรา